เสาสามสามคน
เดี๋ยวเราเราผมไปเองพี่ก๊อต อยู่ตรงคุกใหญ่พอดีเดี๋ยวต้องไปเอาคัทเอาท์ก่อน
พี่ใช่ไหมเนี่ยพี่ ใช่ไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วรับ ไอ้รับ
ชิวโอ้เรามือจนเอ๋อไม่มีความตื่นเต้นครับ
มึงตื่นเต้นปะ แดกยาวิ่งหาอะไรตื่นเต้นทำกับกูแดกยาวิ่ง วิ่งไปพาวกัน เรื่องนี้จะไม่มีทางหลุดเรารู้แค่สองคนแดกยาวิ่ง
ถูก ถูก
ตำรวจสองศูนย์เยอะมากนะ
กินแล้วกินแล้วผมกินแล้ว
พี่ให้เซโต้ไปโยลมหน้าคุกใหญ่นะเว้ย
มาเร็ว
ไอผมมามาหมดแล้วนะพี่
โอ้โคตรชิวอ่ะเหมือนแบบวิ่งยามเช้าอ่ะ
ไอ้ดำไอ้หน้าสตีนเฮ้ยกูยังไม่เกม ไอ้รับเร็วๆไอ้รับเร็ว
เร็วสุดแล้วพี่
จวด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 
จอดเชิดอยู่จอดอยู่เชิดอยู่
พวกกาเซียสจบแล้วนะพี่
จบไปแล้วคู่หนึ่ง
พี่มีตังค์ไหมเนี่ยผมมีอยู่นะ
ซิกแซกหน่อย มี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  เฮ้ยรับพี่ว่าหลบซอยหน่อยเดียว
รถคอซิต้าลงนะอย่างเงี้ย
พี่กลับมาแล้วครับพี่
มึงไปทำอะไรหนึ่งหนึ่งไอ้เปิด
เอ่อผมยิงเขาแล้วแล้วเขาลุกมาตีผมตายครับพี่
ภาพเดียวกูเลยสัตว์ปื๊ด
เฮ้ย
เอาชิบหาย
ต้องข้ามก่อนต้องข้ามก่อนข้ามก่อน เร็วรับเร็วรับเร็ว
ผมให้ไอ้โต้มรวมกลุ่มใหญ่หน้าคุกนะ
ชิวจัด
เฮ้ยอย่าวิ่งหมดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่จะหมดหรือเปล่าผมยี่สิบวิ
ยิงเมื่อกี้กูยิงล้อนิลาแล้วก็ยิง นิลาไม่เหมือนออกควีนจัด
ผมเจอพี่นิลาพี่นิลาบ่นอยู่นะ
วิ่ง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 
พอแล้วพี่
พี่มีขวดไหม
มีขวดนึงแต่พอแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค พี่พี่เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเดินหลบหน่อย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  ไอ้รับไปเร็ว
เอ้ยผมเจอผมเจอเขานะผมเจอเขานะที่พาทะเลทราย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ต้องต้องการต้องการกำลังเสริมด่วนเพราะผมกำลัง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไป
ไปกำลังไป
จะพารถ
ช่วยแป๊บนึงใกล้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 
กำลังไป
ประมาณประมาณสี่คันมาสี่คัน
เออใกล้ใกล้ใกล้พี่อยู่แก้ววาย
มา มาแล้วด้วยมาแล้วด้วย
พี่อยู่แก้ววายกำลังไป
วิ่งมาแล้วตรงนี้
ใครอุ้มอุ้มไป เดี๋ยวเอาเคสไปเพิ่มให้
อันตรายว่ะตรงนี้ ต้องตรงนี้ก่อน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 
ปกติคันหนึ่งกำลังกดตังค์อยู่สองคน
เอาตังมาแล้วเอาตังมา
ปกติสองคัน
เอาตังมาห้าสิบสาม
กระเป๋า
ไหวไหวเธอลงไปเล่นนะเดี๋ยวพี่ส่งเลยเธอลงไปเล่นนะ
ห้าสิบสาม
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้วตายตายแล้ว
เปิดไปแล้ว
ตายกูว่าตายไม่มีรถเหรอวะ
ไม่ตาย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  ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ย ตายไหมเนี่ย
คนที่เกมมีคนช่วยไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยมา
ไม่ตายไม่ตายพี่
ไอ้มาวินส่งจีมาทำไมวะ
เสาสามไม่มีเลย
บอยพี่มาตรงนี้มันมันง่ายมันไม่มี
เฮ้ยไอเธอตายไอเธอตายไปช่วยหน่อย
ไม่มีตำรวจเลยพี่ตรงเนี้ย
ไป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 ขึ้นรถไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปต่อ
โอ้โหชิวจัดเราอุ้มชิวจัด
ไม่มีตำรวจเลยพี่ดำตรงเนี้ย
พี่กำลังไปกำลังไป
ที่เราแม่งแบบสมองเพชรไอ้เหี้ยปีศาจ แค่นั้น เดี๋ยวดูจีมาวินนี่มันส่งมาทำไมวะ มึงอยู่ไหนอะ แยกๆกันดีกว่าเดี๋ยวโดนโถมเดี๋ยวพี่ออกนอกเมืองละ
เขาทะเลทรายเขาเยอะนะ
อ้าวทะเลทรายเขาเยอะกลุ่มใหญ่เรามีแค่ไหนอะ
เพื่อนเราเพื่อนเราไม่โดนตอนนี้เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
โอเคโอเค
น่าจะเหลือแค่สี่เคสนะดูจากที่เพื่อนบวก
อืมเดี๋ยวเนี่ยของเราเนี่ยแหละกายนววินในบอลมีแค่นี้แหละ ที่เหลือเกมหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงลงกันก่อนลงกันไปก่อนลงกันไปก่อน ฟังกูไอ้เปิ้ลเปิ้ลมึงเช็คศพดิมึงดักแชทดิใครอุ้มอยู่ไปบอกหน่อย
ไอ้รับเราบวกในวอลบวกสองเดี๋ยวให้รับไปบวกในดักแชท พี่อุ้มอยู่กับรับ
ผมบวกเลยไหมพี่บวกสองอะ
โอเคโอเค เรื่องเงียบคนดูเรื่องเงียบรู้แค่นี้ไอ้เหี้ย
เอารีบเผา
เปิดเพลงต่อเมื่อกี้เมมต้องปิดเพลง
ดู
พี่ก๊อตไอริวมันอุ้มอยู่สองศพนะ พี่ก๊อตจะอุ้มไหม
สองล
พี่ก๊อตเลยออกบอล ใกล้ๆกลับ
อุ้ย สกิดแต่เนี้ยนี่สกิดแต่เนี้ย
มดกัด
สกิดหรือเปล่าสกิดหรือเปล่า
เขาคันหนึ่ง
สกิดหรือเปล่า
อยู่สนามบินล่าง
สกิดหรือเปล่าสกิดหรือเปล่านี่สกิดหรือเปล่า เอาไปหนึ่งโดด
มีเพื่อนเราส่งให้ป่ะใน
โอ้โห
มีมีแล้วพี่
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
ต้องเมืองเป็นไงบ้างอ่ะพี่เงียบ
ใกล้แล้วปะ
ของผมใกล้แล้วพี่ก๊อต
ว่าไม่เกินตีสองอ่ะ
ล่าสุดล่าสุดเขา
ยืนได้ยี่สิบนาทีอ่ะสามยาง
ของผมไม่เกินห้าสิบน่าจะหา
เมื่อกี้เนี่ยล่าสุดเขา
อย่างนี้น้องวันยังได้ไปแล้วจ้า
ไปสั่งเพื่อนว่าตรงไหนอยู่ไหน
เมืองอยู่ในเมืองแลนเหลือง
เฮ้ยเคลื่อนมาเข้ามา
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไป
เอาเลยเองนะ
เคลื่อนเข้าเมืองตามไปก่อนไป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 เล่นเครื่อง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 
ออกมาไฮเวย์ออกมาไฮเวย์
ซ่อมเนี่ยนะ
ต้องยิงยางครับไม่ต้องยิงยางครับยิงคนเลยปั๊มยิงคนเลย
ต้องยิงยางก่อนครับตลอ
ปั๊มยิงคนเลยปั๊มยิงคนเลยสามล้อแล้วสามล้อแล้ว
อยู่เหรอ
ซ่อมพี่ซ่อมซ่อม
ถอยหลังก็ได้ครับ
กำลังไปช่วยกลุ่มใหญ่กำลัง
ตลอร้อยยังไม่หมดนะปั๊มไม่ได้นะเหลือร้อยหนึ่งนะ
หลังท่อ
ฟังฟังสามท่อสามท่อฮออยู่สามท่อพวกพี่อยู่สามท่อกำลังไปช่วย
กลับขึ้นมาแล้วจ้าเลี้ยวซ้ายโทษทีไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า
ข้างเคนเหลือง
รอเข้าสามท่อคันหนึ่งสุโก้ย
ยิงยิงยิงบอกเพื่อนยิง
เลย
ยิงยิง
ผมอยู่หลังซ้ายสุด
แต่เอาอยู่
อย่างเดียวนะยิงอย่างเดียวนะอย่าไปชนเขานะ
ถอยหลังก็ได้
เออ
กลับมาแปะหน้าใหม่แล้วก็ไปต่อ
ช่วยมึงมึง report เรื่อยๆ เฟิร์สขับไอ้บอยเพื่อนขับกองกองกันไว้เฟิร์สเฟิร์ส
แต่ใกล้
ดังคัน
แดงพี่อยู่แลนแดงพี่อยู่แลนแดงตอนนี้พี่อยู่แลนแดง
อ๋อคือผสม
เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนต่อทางไหนต่อ
เหลือร้อยนึงครับตลอยังบัฟไม่ได้นะ
ผมอยู่
ต้องบัตรก่อนครับ
เหลืองผมอยู่ไทยเหลือง
มีบัตรเทครับตลอ
นะ กดจีได้นะพี่
กดจีดิกดจีดิกดจีดิกดจี
เฮ้ยเขาโคเคนพี่แตกสามรถรถแค่สองขีดแต่แตกเต็มนะไอ้ลาบรถไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ลาบไม่มี
เฮ้ยมีเอ็กซ์คลูซีฟดังขึ้นไป
ต้องต่อนะ
กลุ่มใหญ่ถึงไหนแล้วกลุ่มใหญ่ถึงไหนแล้วตันตันรถตำรวจให้หน่อย
เขาอยู่บนเปิดเขาอยู่บนเปิดเอ็กซ์คลูซีฟด
ไหวชิวมากไหวชิวมากตำรวจไหวชิวมากไหวชิวมากไหวชิวมาก
ปีน่าจะ
ำ
ไหวชิวมากพี่ไหวชิวมาก ให้อีกอย่างหนึ่ง
ของคนหนึ่ง
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
ออกนะพี่ผมจะออกร้านมือหนึ่งนะ
เออหมดแล้วมือหนึ่ง
ออกนะ
ออกไปเลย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 นายเธออยู่ไหนนะเธออยู่ไหนนะ
ตันให้ผมต่อได้ปะตันให้ผมต่อได้ปะ
ตรงไหนแล้วทีเล็ก
ต้องสี่สิบดึงยางแตกซ้าย
ออกอาทิตย์หน้าเลยนะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับจนไม่ไปครับ
ไม่ไม่โดนพี่
ไปกันต่อครับ
เหลืออีกแค่หกนาที
พี่ก๊อตผมโดนอยู่คันนึงรถตี
สไนมาดิสไนจะยิงอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่โดนหรอก
แดงแดงตึกแดงสามยาง
ยังไหวชิว
ตึกแดงตึกแดงไปช่วยตึกแดงไปช่วยตึกแดงกดจีแดงกดจีแดงต้องการความช่วยเหลือกดจีแดงเลย
อุ้ยสไนอุ้ยอุ้ยคมอุ้ย
ไหนตรงไหนตรงไหนกดจีนะ
พี่อยู่แลนเหลืองพี่อยู่แลนเหลือง
ไปต่อแล้ว
พี่จีเดอร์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 
กำลังไปกำลังไป
เพื่อนเข้ามาด้วย
กำลังไปกำลังไปมาตึกปูนปิดได้ปะเจอเจอเจอ
เฮ้ยตรงนั้นมึงต้องหายหมดนะเว้ยหลุดตะพออยู่ที่สองลำนะ
เฮ้ยใครไม่มีศพมาช่วยหน่อยเปิดเอา
อยู่ตรงไหนพี่พี่ดำอยู่ตรงไหน
พี่อยู่เขาโคเคน
โอเคพี่โอเค
ฟังวอกูดิ
แล้วพี่
เอ๊
วนไว้วนไว้วนไว้มาช่วยกันมาช่วยกันเรื่องนี้มายืนตรงนี้ไหนจบเคสอื่นจะได้หาย
แล้วนะสแต็ก
ป้าเห็นได้ป้าใครไม่มีศพเห็นได้ไหม
ไม่เห็นได้ไหมขอเทสหน่อย
ตันแล้วบล็อกเลย
ยิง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 
ยิงอะไรยิงอะไร
เตมึงยิงคนนะ
ไปได้ทุกที่ ยิงไม่โดนหรอก ไม่เชื่อคาใจ
ตรงนี้ดึงเขาตรงนี้
ไม่เชื่อไปแล้ว
เคสด้วย
อยู่ในแลนเหลืองอยู่ใน
ไปไปไป
ขึ้นแล้วจ้า
ห้าทีแล้วพี่หายอะ
อะไรนะ
ทีแล้วพี่ หายห้าสิบใช่ไหมพี่
ห้าสิบสองมั้งของพี่อ่ะห้าสิบสองน่าจะห้าสิบสองของพี่อ่ะ
พี่ดำของของพี่ของผม
มาดิมาดิลวดมาดิ
อยู่ได้แค่นี้วะ
พี่ดามอบตัวเธอ
ไม่มอบมอบอะไรมาดิก็มาดิก็มาดิ
ทำไม่ได้นะ
มาดิมาดิ ต้องหายนะเว้ยตรงนั้นมันต้องหายนะเว้ย
กระจายนะกลุ่มใหญ่ตอนนี้มันแตกกระจายนะมันไล่ช่วยตามจีแดงเพื่อนผมหาไม่เจอเลยนะ
เฮ้ยเฮียเพื่อนยื้อให้โคตรนานเลยนะเว้ยเคสอื่นอ่ะต้องหายนะเว้ย
ใช่ตรงนั้นมึงต้องหายนะตรงนั้นมึงต้องหายนะ
พี่ดำ
กูแค่นี้
เราอ่ะน่าจะหายเคสเราน่าจะ
กูอยู่โคเคนเนี่ยไอสัตว์สามยางแล้วเนี่ยรถเป็นสามขีดแล้วเนี่ยแต่ยังไหวอยู่กำลังขึ้นเขาอีกรอบ
ผมบอกผมบอกให้พี่ส่งทีไปให้พี่มากับผม
ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนโถม ไม่คุ้ม
ผมอยู่กับ จี ซี อ่ะ
ขอความช่วยเหลือเปล่า
อยากมันไหมล่ะถ้าอยากมันก็โคเคนอ่ะแต่พี่ก็ยังแบบสบายสบายอยู่อ่ะ สอง stack สามขีด
พี่ก็
กลุ่มใหญ่
แต่กลุ่มใหญ่
ต่อตอนนี้
กลุ่มใหญ่ผมผมจะสั่งให้มันรวมแลนแดงพี่กลุ่มใหญ่จะรวมแลนแดง
พี่ก๊อตผมไปเขาค่ายทหารนะ
งั้นไปเขาค่ายทหารเหรอ ในเมืองตลอดเยอะ
มันเหลืออีกแค่สามนาทีนะ
เอ้ยเอากลุ่มใหญ่เดี๋ยวผมเอากลุ่มใหญ่มุดไปแลนฟ้ากลุ่มใหญ่ไปแลนฟ้า
สามนาทีของผมมามันห้าห้าสิบไม่เกินห้าเอ็ด
อันดูบอกเพื่อนว่าใครไม่มีศพไปรวมแลนฟ้า เอ้ยใครใครที่ไม่ได้ห่อไปรวมแลนฟ้า
จะถอยขึ้นแล้วจะถอยขึ้นแล้วจะถอยขึ้นแล้วเอาไม่เชื่อไปแล้ว
ผมอยู่เขาดีจีอ่ะเงียบอยู่
ที่ไรที่ไรหักแลนฟ้าเดี๋ยวรวมเพื่อนให้ก่อน
โอ้ย ทำไมคอริต้ามันเข้มปัดขนาดนี้เนี่ย
พี่ผมรถตำรวจ
เหลือหนึ่ง stack เหลือหนึ่ง stack เหลือหนึ่ง stack
รถตำรวจ
กำลังถ่ายขึ้นข้างบนเหลือหนึ่ง stack แต่กำลังถ่ายขึ้นข้างบน
ผมสเตเดียม
อันนี้คือจีกลุ่มใหญ่นะอันนี้อยู่แลนฟ้า
ผิดมันส่งตัวผิดมันส่งตัวผิดมันไม่ดูเวลา
เฮ้ยกูหล่น ชิบหายแล้วกูหล่นรถ กูตายกูตายชัวร์กูตายชัวร์ โอ้โหเย็ดแม่แต่โดนหล่นรถไอ้เหี้ย โอ้เคสอื่นต้องหายแล้วกูยืนหน้าขนาดนี้เคสอื่นต้องหายแล้ว เคสอื่นต้องหายแล้ว
อะไรเขาตายแล้วตัวเขานิ่ง
เหี้ยโดน snipe ยิงสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยดำไอ้ดำไอ้หน้าส้นตีนไอ้เหี้ยดำ
ตาย
ไม่มีหรอกไอ้พี่ทำดีแล้วพี่ยื้อโคตรนานพี่ทำดีแล้วไม่มีเลย ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยไม่มีหรอก
หนูอยากเข้าตู้ไปอยู่กับนม
ไม่มีหรอกกำลังใจอ่ะ มีแต่ซ้ำ
เจออยู่บอล
เขาอยากเข้าตู้ไปอยู่กับหนุ่มเขาอ่ะพี่จอนว่าไง
ไม่มีหรอกกำลังใจอ่ะมีแต่ซ้ำ
ตัวไหมครับ
เอาไปทำทีเลยเอาไป
เคสอื่นไม่หายไม่รู้จะพูดไงแล้วไอ้เหี้ย เอาให้ขนาดนี้ จบปะวะ เชี่ยรถตำรวจแม่ง กูว่าบาวเลอร์นี่โกงนะเจอรถคอเลต้าแม่ง เร่ง speed handling บนบนเข่าแล้วโอ้ แต่ถือว่ามันอยู่ นึกถึงแมงสาบที่มาแรกๆเลยลองทั้งเมืองประมาณนั้นแหละมันก็ feel ประมาณนั้น แต่ก็ดีแล้ว ไอ้ไปแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอ เฮ้ยผมว่าคันนี้คนดูต้องรวมต้องรวมตังค์กันซื้อแล้วป่ะ ผมว่าคันนี้แหละ คนดูต้องรวมตังค์กันซื้อคันนี้แหละ ผมบอกให้ ไปอีกสาม จบ โถ เข้มปัด แคท พอเล่นกด Alternate Enter ทีไรแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ ไม่คือพูดตรงนะเว้ย แก๊งที่มันอุ้มหายกันเยอะเนี่ยคือประมูลกี่คันวะ อย่าง จี ซี เนี่ย OC แม่งกี่คันหกเจ็ดคันชิปหาย ซาเวียหกเจ็ดคัน ดูไว้ชนะ จี ซี ชนะไฟ จี ซี ดูไว้อุ้มหายกี่คันวะ เออรถประมูลทั้งนั้น แคสครับตำรวจ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ
แดกยาวิ่งซะ โล
โอเคครับมันจบพอดีอะครับเดี๋ยวปล่อยตัวได้แล้วครับ
ไปส่งด้วยได้ไหม
ไปส่ง ไม่ได้ครับ
นิดนึง ไปส่งเถอะตำรวจไปส่งเถอะ นะ จะขับให้ก็ได้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ
โรแดนเหมือนจะ คุยเรื่องวันนะ
ก็ถามว่าวันนี้เลื่อนไปละเปลี่ยนไปละ
เนี่ยน้องเดี๋ยวน้องมันมาหาที่สภา
ไปส่งได้ไหมก็คือแบบยังไงก็ปลายทางแล้วก็ไปที่สภาด้วยกันถูกปะล่ะ
ไม่ได้อะครับเดี๋ยวผมจะโดนเอาอะ
ไม่โดนหรอก ก็ไปสภาด้วยกันมันจะโดนอะไรมันจบ story แล้วถูกปะล่ะ
ไม่ได้ครับพา พาแกงขึ้นรถไม่ได้ครับไปส่งไม่ได้
ขอดูขอดูบัตรประชาชนหน่อยขอดูบัตรประชาชนหน่อย เป็นนักรบเปล่า
อะไรนะครับ
เป็นนักรบหรือเปล่า
อืมไม่ใช่นักรบครับ
มีอาวุธอะไรบ้างอะ
ไม่มีอะไรครับ
เป็นตำรวจมานานแค่ไหนแล้ว
ผมเป็นได้ประมาณสามเดือนครับสามเดือนสี่เดือน
มีอาวุธอะไรบ้างอะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีเลย
มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยตำรวจไอ้สัตว์ถามเหี้ยก็ไม่มีนู่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่ได้
เราเรามีใครตกหล่นไหมตอนนี้อยู่หน้าคุกอะ
มารับมารับมารับพี่หน่อยดิไอสอนอบน
โอเคพี่เดี๋ยวเราไปรับเราไปรับ
อืม
โอเคพี่สดไปนะ
รวมตังค์กันซื้อบาวเลอร์ดีกว่าพี่ว่า อุ้ย
เอาลีเอาเลยเหรอ
อุ้ย
ใครโดน
อะไรวะน่ะ
พี่
อ๋อ
ซ่อมรถที่จมน้ำแล้ว
อ๋อ
ทำนะเว้ยมันทำไม่ได้นะเว้ย
ใช่
มันทำไม่ได้ตลอดหรือว่ามันทำไม่ได้ตอนเล่น
ทำไม่ได้มันทำไม่ได้
ทำไม่ได้ตลอดแหละจริงๆก็คือทำจริงๆคือทำไม่ได้ตลอดแหละ
ก็จริงๆก็มันห้ามทำแหละ
เออจริงก็ไม่ควรทำ
ฟินดี้เคยทำไปแล้วด้วย
แก๊งอะไร
แต่ผมก็เคยผมก็เคยทำเหมือนกัน
ไม่เก็บเห็ดตกน้ำก็ซ่อมเอาไปเผา
หน้า จี ซี นะพี่
จี ซี เหรอ
พี่ก๊อตเจอสภาเลยไหมพี่
เจอสภาเลยครับเจอสภาเลย
พี่จำ
เออ เออ
พี่ดำ
ว่าไง
นี่นิลามันจะเอาเรื่องเทนเซเนี่ยมัน
บอกจากดูควยใครจิ้มเลย
มันบอกมันบอกว่าถ้าผมไม่ไม่ยอมเป็นเป็นตกเป็นของนิลามันจะเอาเรื่องเทนเซ
บอกมาดิไอสัตว์ไม่กลัวหรอกดูไว้ไอ้เหี้ยสภาพก็พอๆกูแหละตอนเนี้ย
พี่ดำใจเย็นถือว่าผมขอแล้วกันพี่
ดูไว้โดน จี ซี น่วมมาวะคนดู น่วม แพ้ทุกไฟชนะไฟเดียว
ดำเดี๋ยวผมรอพี่มาแล้วก็คุย
ก็คุยไปเลย
เดี๋ยวคุยให้มา
ได้ให้ไปก่อนคุยกันได้ เอ้า คนแก่ที่ไหนเนี่ยโอ้พี่
เรียบร้อยด่ากูกลับเอง
เอ้า พี่โถ พี่โถ
เฮ้ยไม่ต้องรับละเจอพี่เจอสภาเจอสภา
ไหนพี่ดำผมถึง
ลงไป
สอนอเมืองบนแล้วเนี่ย
ลงไปอยู่กับเพื่อนมึงอะไป ไม่ต้องรับพี่ได้รถแล้ว
พี่ไปเอารถมาจากไหน
บี ซี มันขับมาเสร็จปุ๊บพี่ชูใบแดงอยู่กลางถนนมันลงมาเอ้าคนแก่ที่ไหนเนี่ยลงมาทักทายกูขึ้นรถแม่งเลย
พี่ เก็บเห็ดหรือเปล่า
เจอไอ้โถนี่ แจ็คพอตจัก